เอาละครับผมได้เวลาที่เรามีนัดนะครับมาพบกันกับเรื่องราวมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องเหรียญกระสาบหรือแม้กระทั่งธนบัตรแล้วก็มีมาเสนอความรู้ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันแล้ววันนี้เรามีเรื่องราวอะไรกันนะครับวันนี้ผมขอเสนอเหรียญห้าสิบสตางค์ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พูดถึงเหรียญนี้ก็ต้องบอกกันตามตรงว่าราคาเหรียญโดยทั่วไปตามท้องตลาดนะครับก็คงมีราคาไม่กี่สิบบาทนะครับสภาพสวยๆก็คงราคาไม่เกินร้อยบาทด้วยซ้ำหรือถ้าหากสภาพไม่สวยเลยก็อาจจะไม่รับซื้อเลยก็เป็นได้นะครับแต่วันนี้ขอพาเพื่อนๆมารู้จักกับเหรียญที่มีราคาแพงกันนะครับแน่นอนนะครับเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จริงนะครับแต่ไม่ใช่ธรรมดาแน่นอนร้านรับซื้อเหรียญนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับได้เปิดการรับซื้อเหรียญห้าสิบสตางค์ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เอาไว้นะครับโดยทางร้านได้บอกว่าเหรียญทั่วไปนะครับสำหรับเหรียญห้าสิบสตางค์ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จะเป็นแบบตัวหนังสือบางซึ่งราคาหมุนเวียนเปลี่ยนมือก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทสำหรับสภาพเหรียญใหม่เท่านั้นนะครับและถ้าหากว่าเป็นเหรียญเก่าราคาก็เล่นหาอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับและก็อาจจะไม่รับเลยก็มีก็ต้องเข้าใจกันว่าเหรียญที่มีอายุบางเหรียญทรุดโทรมมากเลยทีเดียวทางร้านก็ได้ยืนยันนะครับสำหรับแบบพิเศษเอาไว้นะครับในราคา สองพัน บาทนะครับและหากเหรียญสวยก็จะรับถึง สามพัน บาทเลยทีเดียวซึ่งนั่นก็คือแบบตัวหนังสือหนานะครับเพื่อนๆก็ลองดูตามไปได้และหากดูแบบละเอียดก็ย่อมมีความแตกต่างกันพอสมควรซึ่งในราคา สองพัน บาทถึง สามพัน บาทก็สมกับราคานะครับเนื่องจากจำนวนการผลิตที่ไม่แน่ชัดในการผลิตออกมาก็ไม่ทราบว่ามีจำนวนกี่เหรียญกันแน่ก็มีผลิตอันออกมาปะปนกับเหรียญทั่วไปซึ่งเป็นแบบตัวหนังสือบางที่มีราคาหนักๆก็คือเป็นแบบตัวหนังสือหนาก็ลองค้นหาดูนะครับในการรับซื้อขั้นต่ำอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับทางร้านก็แนะนำบอกว่าถ้าเกิดใครมีเหรียญสภาพสวยๆแบบตัวหนังสือหนาแบบนี้ก็จะรับซื้อถึง สามพัน บาทเลยทีเดียวซึ่งจุดสังเกตก็ไม่น่าจะดูยากอะไรหลักๆก็คือตัวหนังสือจะหนาและบางเอาละครับผมนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้รวบรวมข้อมูลนะมาเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับได้ติดตามรับชมกันขอบคุณข้อมูลดีๆจากร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณขอบคุณทุกท่านที่การรับชมรับฟังครับผมแนะนำประการใดอยากให้ทำเหรียญอะไรก็แนะนำมาได้นะครับชอบประการใดก็ฝากกด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับเอาไว้พบเจอผมได้ใหม่ในช่องคนรักพระแห่งนี้สวัสดีครับ